สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ออมก็จะมาอัปเดตนะ เนื่องจากเพจออมแล้วก็ Facebook ออมอะถูกแฮ็กเนาะซึ่งเพจออมอะถูกลบออกจากผู้ดูแลระบบอย่างถาวรเลย 100%แต่เฟซออมอะยังสามารถเข้าเล่นได้ปกตินะ เพียงแค่ว่ายอดเงินอะรายได้ที่ออมจะได้รับจาก Facebook อะออมถูกเขาเปลี่ยนบัญชีไปเป็นบัญชีเขา และเขาก็ลบออมออกจากผู้ดูแลบัญชีทางการเงิน ซึ่งออมไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าหรือแก้ไขอะไรได้เลย ซึ่งเงินจำนวนนี้มันประมาณ 40,000 กว่าบาทอะแต่ออมอะก็ได้ยื่นเรื่องไปกับ Facebook แล้วนะว่าเพจฉันน่ะโดนบุกรุกโดนแฮ็กและถูกลบออกจากผู้ดูแลบัญชีทางการเงิน แล้วก็ ทีเนี้ยออมก็ยื่นเรื่องไป 3 วันแล้วอะ Facebook เขาก็ยังไม่ได้มี feedback อะไรกลับมา คือก็ต้องรอดูต่อไปว่าเขาจะแก้ไขให้ออมได้ไหม และก็ตอนนี้ออมก็ได้ทำการ ปิดการสร้างรายได้จากเฟซนั้นไปแล้วนะ ตอนนี้ออมจะย้ายมาเล่นเฟซนี้นะ มาสร้างตัวตนใหม่ แล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดเนาะว่าจะทำยังไงต่อ ยังไงก็ฝากกดติดตามออมไว้ด้วยนะคะ